5 ข้อดีสุดว้าวของการกินไข่ทุกวัน ผู้ใหญ่หลายๆคนนะมาถามหมอเฟิร์นว่ากินไข่ทุกวันเนี่ยทำให้เป็นโรคไขมันหรือเปล่า เพราะว่าในไข่เนี่ยมีคอเลสเตอรอลเยอะ ในไข่เนี่ยมีสารอาหารบางอย่างมีไขมันที่เขาไม่ต้องการอย่างเขาเป็นโรคไขมันอยู่แล้วเนี่ยถ้าจะต้องกินไข่ทุกวันแบบนี้จะปลอดภัยต่อสุขภาพไหมหมอเฟิร์นช่วยบอกหน่อยว่าถ้าเรากินไข่ทุกวันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างวันนี้หมอเฟิร์นเลยเอา5 ข้อดีที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะกินไข่ทุกวันเนี่ยมีประโยชน์มากๆเอาง่ายๆในไข่1ฟองเนี่ยให้สารอาหารคุณค่าวิตามินในนั้นเนี่ยเยอะมากๆพูดง่ายๆคุณดูจากภาพข้างล่างนี้นะ มีวิตามินแร่ธาตุเกลือแร่หลายชนิดมากมีทั้งโปรตีนวิตามิน B ต่างๆวิตามิน A แคลเซียม ธาตุเหล็กโอ้โหมีเยอะมากๆพูดง่ายๆมีแร่ธาตุวิตามินเกือบทุกชนิดยกเว้นวิตามินซีอ่ะใครที่เข้ามาฟังมาใหม่ในตอนนี้ไหนลองถามดูซิว่าคุณกินไข่วันละกี่ฟองอย่างหมอเฟิร์นอย่างน้อยเลยนะ1ฟองต่อวันเพราะไข่1ฟองเนี่ยมีโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายของเราเสื่อมลงทุกวันเซลล์จำเป็นร่างกายจำเป็นที่ต้องได้รับสารอาหารที่มาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพื่อไม่ให้ร่างกายคุณแก่โทรมพอคุณได้รับโปรตีนจากไข่สารอาหารจากไข่วิตามินจากไข่ก็จะทำให้คุณเนี่ยเซลล์แก่ช้าลงนั่นเองสวัสดีค่ะโอเคขอบคุณค่ะที่แชร์ให้เนาะภาพเสียงชัดเจนเนาะเดี๋ยวเฟิร์นไปเลยไม่รีรอละ เอาง่ายๆคุณลองคิดตามหมอเฟิร์นแบบนี้นะไข่1ฟองเนี่ย สามารถสร้าง ลูกเจี๊ยบ ได้ทั้งตัวเลยนะโดยที่ระหว่างที่เขาอยู่ในไข่เนี่ยแม่ไก่ไม่ได้ให้สารอาหารใดๆเลยนะเขาอยู่ในไข่1ฟองจนกระทั่งเขาเติบโตในไข่นั่นแหละออกมาเป็นตัวพูดง่ายๆเลยก็คือสารอาหารที่อยู่ในไข่เนี่ยสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งเกิดขึ้นมาได้มีชีวิตขึ้นมาได้แสดงว่ามันสามารถสร้างเซลล์หนึ่งเซลล์ให้พัฒนาเติบโตขึ้นมาได้แล้วมนุษย์อย่างเราเนี่ยก็มีเซลล์อยู่ข้างในหลายล้านเซลล์เลยการกินไข่จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆและราคาถูกที่สุดเลยถือว่าเป็นสุดยอด superfood เหมือนกันเลยอ่ะ คุณใบไผ่กินไข่วันละ1ฟองอ่ะสำรวจหน่อยซิว่าแต่ละคน กลัวหรือเปล่าที่จะกินไข่หมอเฟิร์นบอกตรงนี้เลยนะเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวเฉลยให้ละกันไอ้เรื่องไขมันเนาะคนเข้าใจผิดเยอะมากๆจนไม่กล้ากินไข่บางคนก็ขอกินแต่ไข่ขาวละกันก็ได้แต่โปรตีนอ่ะแต่มันน่าเสียดายถ้าคุณจะกินแต่ไข่ขาวคุณได้แต่โปรตีน แต่ของดีส่วนใหญ่นะ มันอยู่ในไข่แดงด้วย เดี๋ยวมาบอกว่ามีอะไรบ้างเอาข้อแรกเลยละกันคุณนุ้ยสวัสดีค่ะ ข้อแรกเนาะข้อแรก ข้อดีของการกินไข่คือในไข่เนี่ยมีไขมันดีหรือที่เขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลดี ซึ่งในงานวิจัยนะบอกคุณตรงนี้เลยถ้าใครที่กลัวว่ากินไข่แล้วไขมันจะเพิ่มหรือเปล่า ในงานวิจัยที่หมอเฟิร์นเคยอ่านมาทั้งหมดเลยนะ แล้วเขาก็มีเป็นรีวิวงานวิจัยเลยว่ามากกว่า 9% เนี่ยการกินไข่เพียงว่าวันละ 1-2 ฟองเนี่ยไม่มีผลทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆ ระดับคอเลสเตอรอลหรือไขมันในร่างกายของคุณเนี่ยเท่าเดิม การกินแค่ 1-2 ฟองเนี่ยเท่าเดิม และจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่นะ เพราะอะไร เพราะคอเลสเตอรอลเนี่ยมีส่วนไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ซึ่งร่างกายของเราต้องการประมาณเฉลี่ยเลยนะ ประมาณวันละ 300 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งในไข่1ฟองให้คอเลสเตอรอลประมาณ 200 กว่ามิลลิกรัม ดังนั้นการกินไข่ 1-2 ฟองถือว่าเป็นสิ่งที่เรายังจำเป็นที่จะต้องกิน และเราจำเป็นที่จะต้องใช้ เพื่อให้เราเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่ป่วยหน้าเด็ก ง่ายๆเลยเพราะคนเราเนี่ยเซลล์เรา สร้างใหม่ทุกวัน เซลล์ตายทุกวัน เซลล์เสื่อมสลายทุกวัน ดังนั้น ร่างกายจำเป็นที่จะต้องการ สารอาหารแบบนี้เพื่อที่จะมาซ่อมแซม ให้เราเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็อ่อนเยาว์อ่อนวัยแบบนี้เนาะ ในสำรวจดีซีใบไผ่บอกว่าทางนี้กินไข่วันละ 1-2 ฟองค่ะ เยี่ยมเนี่ยการกินไข่ 1-2 ฟองไม่ทำให้ไขมันในเลือดของคุณเนี่ยสูงขึ้นหรือว่าลดลงมันเท่าเดิม อันนี้คือความจริงที่คุณต้องรู้เลย ไม่งั้นคนจะกลัวว่ากินไข่แล้วกลัวไขมันขึ้นอย่างนี้ ข้อถัดไปเมื่อไข่มีไขมันดี การที่ เราทานอาหารชนิดใดก็ตามที่มีไขมันดีนะ แป๊บหนึ่งนะหมอเฟิร์น <laughs> กดขึ้นมาก่อน เดี๋ยวคุณไม่เห็น ข้อ 2 เมื่อการที่เรากินอาหารชนิดใดก็ตามที่มีไขมันดี แน่นอนมันส่งผลอยู่แล้วที่จะไปช่วยลดไขมันเลวลงหรือที่เรียกว่า LDL อันนี้ช่วยก็คือมันไปพอมันไปเพิ่มไขมันดีปุ๊บไขมันเลวลดลงปั๊บ มันจะส่งผลตรงกันข้ามกัน พอไขมันเลวในร่างกายของคุณลดลง ก็ส่งผลทำให้คุณเนี่ยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจในอนาคตได้ ดังนั้นนี่คือข้อดีสุดว้าวมากๆ เพราะโรคหัวใจใครก็ไม่อยากเป็น ใครก็ไม่อยากให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเป็น เพราะเป็นแล้วมันเฉียบพลันหรือร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลย ดังนั้น การกินไข่จึงมีผลประโยชน์ทางอ้อมที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่เป็นโรคหัวใจในอนาคตเนาะ ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเขาก็กินไข่วันละ 2 ฟองติดต่อกันประมาณเดือนกว่า เขาพบว่าไขมันดีในร่างกายของเขาเนี่ยหรือที่เรียกว่า HDL เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 10% ข้อนี้ว้าวนะ เพราะว่าถ้าไขมันดีของเราในเลือดของเราเนี่ยเยอะ ก็จะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยตีบแตกตันน้อยลง คุณก็จะไม่ใช่เพียงแค่ลดความเสี่ยงโรคหัวใจนะ ยังมีพวกโรคหลอดเลือดสมอง โรคอะไรทั้งหลายแหล่อัลไซเมอร์ โรคอะไรเยอะแยะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือช่วยลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลย 10% ก็ถือว่าดีกว่า 0% หรือไม่ก็ดีกว่าติดลบอย่างนี้เนาะ โอเค ข้อนี้ก็เข้าใจระดับหนึ่ง มาข้อที่3 ข้อที่3 ข้อดีสุดว้าวของการกินไข่ก็คือ ช่วยทำให้ คนวัย 40 50 60 บวกบวกเนี่ย ความจำดีขึ้น เพราะว่าคนวัยเนี้ยยิ่งวัยสูงวัย วัย 60 บวก วัยเกษียณเนี่ย inbox ข้อความมาถามเยอะมาก ทำยังไงดีให้ความจำดี ทำยังไงต้องกินอาหารชนิดไหนดีที่ช่วยบำรุงความจำ ซึ่งไข่เนี่ยตอบโจทย์สุดๆ เพราะทุกบ้านมีแล้วทุกคนเคยกิน ทำไมมันถึงช่วยบำรุงความจำของคุณได้ง่ายๆเลย ในไข่1ฟองนะ เทียบง่ายๆ มีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโคลีน ซึ่งเป็นสารจำเป็นต่อร่างกาย สารตัวนี้จะช่วยไปบำรุงสมองของคุณได้ ซึ่งปกติแล้วนะ ร่างกายของเราต้องการสารโคลีนประมาณ 400 ถึง 500 มิลลิกรัมต่อวัน ดังนั้นการกินไข่1ฟองเนี่ย ถือว่าช่วยได้ 1 ฟองเนี่ยมีประมาณ 100 มิลลิกรัมเนาะ คุณจะกิน 1 ฟอง 2 ฟอง 3 ฟองอย่างนี้ก็ได้ เอาแม็กซิมัมก็คือ ถ้าคุณอายุเยอะแล้วนะ หรือมีปัญหาเรื่องโรคไขมันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกท้ายคลิปแล้วกัน แต่ 1 ฟอง 1 2 ฟองถือว่ากินได้ แต่ถ้าใครมีพวกไขมันกลัวไขมันขึ้นต้องควบคุมคอเลสเตอรอลจริงๆ ก็เดี๋ยวมีเทคนิคให้ท้ายคลิปท้ายไลฟ์นี้ <laughs> ยังไม่บอก <laughs> โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice อาหารที่ช่วยบำรุงความจำได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ใช่แค่วัยสูงวัยนะ วัยอย่างเราวัยทำงานวัยรุ่นก็ควรกิน เพราะว่าพอสมองดีความจำดี คุณก็จะคิดตัดสินใจเฉียบคมจำอะไรก็ได้ทำงานก็มีประสิทธิภาพเนาะ ข้อ4เลย ข้อนี้เป็นปัญหาสำหรับคนที่ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มักมีปัญหาของสายตา เพราะเราใช้สายตาตลอดทั้งวัน บางคนทำงานหน้าจอ บางคนบอกว่า กลัวจอประสาทตาเสื่อม มันจะเริ่มเบลอเนาะ บางคนก็สายตายาวขึ้นมาแล้ว กินอะไรดีที่ช่วยโฟกัสดี กินอะไรที่ทำให้บำรุงดวงตาให้ตาใสแป๊วเลย ตาเหมือนมีน้ำในตาเนาะ ตาดูสุขภาพดี ไข่เนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเดิมเลยในงานวิจัยที่หมอเฟิร์นไปอ่านมานะ เขาพบว่าโคลีน สารโคลีนในไข่เนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ไปช่วยบำรุงจอประสาทตาของคุณได้ ดังนั้น จึงมีผลช่วยบำรุงดวงตานั่นเอง ซึ่งไม่ได้มีแค่โคลีนนะ ในนั้นยังมีสารที่ชื่อว่าลูทีน ซีแซนทีน แต่คุณไม่ต้องจำหรอก skip ไป <laughs> ศัพท์พวกนี้ไม่เป็นไร คุณจำแค่ว่ามันช่วยบำรุงดวงตาของคุณได้ เพราะสารเหล่านี้ที่หมอเฟิร์นพูดไปเนี่ยจะไปช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่จอประสาทตาโดยเฉพาะเลย ใครจะไปเชื่อเนาะว่าไข่ไก่หนึ่งใบเนี่ยให้ประโยชน์แทบจะทุกส่วนของร่างกายทั้งสมองทั้งจอประสาทตา ทั้งเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายขนาดเนี้ยแบบนี้ไม่กินทุกวันได้ไหมอ่ะก็นั่นแหละถึงตั้งชื่อหัวข้อว่า 5 ข้อดีสุดว้าวถ้าคุณกินไข่ทุกวันนะใครไม่กินพลาดมากๆใครไม่กินไม่เป็นหวัดไม่เป็นไรนะหมอเฟิร์นไม่ว่าคุณอาจจะไปทานโปรตีนวิตามินตัวอื่นหรือผักชนิดอื่นๆอาหารตัวอื่นๆก็ได้แต่ว่าในไข่1ฟองเนี่ยมันถือเป็น choice ที่ ถือว่าเป็น superfood หนึ่งอย่างถ้าคุณกินทุกวันคุณก็ใครกินก็อิ่มใครกินก็ได้คุณค่าได้ประโยชน์ตรงนั้นไปเนาะ ข้อ4ละข้อสุดท้ายจริงๆหมอเฟิร์นแถมให้เพราะว่า มันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยว่าไข่เนี่ยมีโปรตีนสูงสูงขนาดไหนเดี๋ยวเทียบให้ดูเป็นภาพเลยละกันสูงขนาดไหนนะเอาไว้ภาพนี้ละกันไข่ใบเล็กๆนะไข่มันก็จะมีหลายเบอร์เนาะเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3อย่างนี้ถ้าเบอร์เล็กๆเลยก็มีประมาณ 4-5 กรัมใน1ฟองเองนะแต่ถ้าไข่เบอร์จัมโบ้เบอร์ใหญ่ๆหน่อยก็จะมีประมาณ7กรัม8กรัม9กรัมอันนี้หมอเฟิร์นเคยเห็นตอนอยู่ประเทศออสเตรเลียมีนะ1ใบเนี่ยให้9กรัมเลยไก่ที่นู่นสุดยอดมากๆซึ่ง trick ในการเลือกไข่ข้อนี้จริงๆกินไข่ทุกวันก็ดีแล้วนะแต่ถ้าให้ดีที่สุดเลยเลือกไข่ที่เขาเลี้ยงแบบ ปล่อย ที่เขาไม่ได้เลี้ยงในโรงเรือนแบบปิดเพราะอะไรเพราะแม่ไก่ที่ได้ออกมาเจอแสงแดดได้รับวิตามินดีจากแสงแดดได้จิกหญ้ากินหนอนได้อยู่ตามธรรมชาติเขาพบว่าจะเป็นแม่ไก่ที่อารมณ์ดีแล้วจะให้คุณค่าได้สารอาหารฟักไข่ออกมาเนี่ย คุณค่าในไข่จะได้ประโยชน์ที่มากกว่าไข่ที่เขาเลี้ยงแบบปิดแล้วก็ใช้ยาใช้สารยาปฏิชีวนะฮอร์โมนคุณก็เลือกดูดีๆละกันแต่บางคนไปซื้อที่ตลาดอาจจะเลือกไม่ได้คุณก็อาจจะถามคุยกับแม่ค้าขายดูนะว่าเขารับไข่มาจากไหนไข่ปลอดสารหรือเปล่าเพราะว่า สมัยเนี้ย จะบอกว่า เราให้ความสำคัญกับสุขภาพมากๆดังนั้นเราไม่ต้องการที่จะรับสารเคมีอื่นๆเพิ่มเวลาที่จะเลือกกินดื่มซื้อสิ่งใดก็ตามให้คุณเช็คให้ละเอียดและถ้าเลือกได้จริงๆนะเลือกที่เขียนว่าออร์แกนิกหรือ ไข่อินทรีย์ไข่ปลอดสารอย่างนี้เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ประโยชน์ที่สุดไหนๆคุณก็รู้แล้วว่าไข่เนี่ยบำรุงสมองบำรุงสายตา ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ถ้าคุณเลือกที่มีสารเคมีติดมาแล้วกินทุกวัน อันนี้ถ้ามีสะสม ระยะยาวอาจส่งผลต่อสุขภาพในด้านอื่นๆด้วย แต่ถ้าคุณกินนานๆทีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณกินยาวๆคิดถึงระยะยาวเนาะว่ามันจะเป็นยังไงต่อสุขภาพเราหมอเฟิร์นเวลาเลือกอะไรก็จะดูระยะยาวว่าเรากินบ่อยแค่ไหน แล้วถ้ากินสะสมจะส่งผลต่อร่างกายยังไง ดังนั้นเราเลยช่างเลือก <laughs> เป็นคุณหนูช่างเลือกมาก อ่านนานมากโภชนาการมีอะไรบ้างให้โปรตีนเท่าไหร่ เพราะว่าเคยเทียบนะ ไข่ที่ออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกเนี่ยโปรตีนต่างกันเยอะมาก แล้วไขมันดีที่หมอเฟิร์นบอกอะว่าจะช่วยบำรุงสายตาบำรุงหัวบำรุงสมอง จะบอกว่าสิ่งที่อ่านมาแล้วตกใจมากๆเลยคือมีสารโคลีน ต่างกันเยอะมากๆ ระหว่างไข่ออร์แกนิกกับไข่ไม่ออร์แกนิก ดังนั้นจะกินทั้งทีเสียเงินเพิ่มอีกนิดนึง ให้มันสุดไปเลย ให้ได้สารประโยชน์เต็มๆ ให้ได้คุณค่าทางโภชนาการเต็มๆไปเลยเนาะ อันนี้ก็เทียบอันนี้เฉพาะโปรตีนนะ เดี๋ยวลองให้ดูรูปอื่นๆบ้าง หมอเฟิร์นเอารูปอะไรมาบ้าง <laughs> อันนี้ก็คือรูปสำหรับใครก็ตามที่กังวลว่าถ้าฉัน ลำพังก็เป็นโรคไขมันอยู่ แล้วหมอก็ให้ควบคุมคอเลสเตอรอล แล้วในไข่รู้ว่ามันมีคอเลสเตอรอลสูงทำยังไงดี คุณสามารถกินแต่ไข่ขาวได้นะ เพราะในไข่ขาวเนี่ยแทบจะไม่มีไขมันอยู่ในนั้นละดูจากตรงนี้ ได้แคลอรี่ก็น้อย ถ้าคุณควบคุมน้ำหนัก คุณก็กินแต่ไข่ขาวได้ ถ้าคุณจะเน้นเฉพาะโปรตีนนะ แต่ในไข่แดงได้ไขมัน ก็อย่างที่บอกว่าไขมันส่วนใหญ่ที่อยู่ในไข่เป็นคอเลสเตอรอลชนิดดี ซึ่ง เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ ได้โปรตีนก็สูง ได้แต่แคลอรี่ก็เยอะหน่อยถ้าคุณกินไข่ทั้งฟองคุณก็จะอิ่มกว่าการกินไข่ขาวอย่างเดียว และถ้ากินทั้งลูกตรงนี้เนาะ whole egg ก็จะได้ทุกอย่างหมดเลยตามในสารอาหารในภาพนี้ยกเว้นวิตามินซี <laughs> ซึ่งมีประโยชน์เยอะมากๆ เห็นไหมถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วนะ คุณจะรู้เลยว่าไข่หนึ่งฟองเนี่ยให้ประโยชน์มหาศาลให้อะไรบ้างเดี๋ยวหมอเฟิร์นทวนให้สักนิดหนึ่งอะข้อแรกก็คือมีไขมันดีอยู่ในนั้นมาก เยอะมากๆ ก็คือเรียกว่าคอเลสเตอรอลดีอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว ข้อ2ก็คือพอมันมีไขมันดีอยู่ในนั้น มีส่วนช่วยลดไขมันเลวลงมา ทำให้คุณเนี่ยลดโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจในอนาคตได้ ข้อ3คือช่วยบำรุงความจำให้สมองดี ความจำดี การตัดสินใจดีจำแม่นคิดไว ข้อ4คือบำรุงสายตาลดความเสี่ยงที่จะเป็นจอประสาทตาเสื่อมในอนาคต ข้อ5คือให้โปรตีนสูงมากๆ โอเค สรุปคร่าวๆสำหรับใครที่มาฟังในตอนสุดท้ายเนาะ เห็นไหมว่าไข่เนี่ยให้ประโยชน์มหาศาลมาก ใครฟังมาถึงตรงที่นี้แล้วจำได้บ้าง จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง ทบทวนหน่อย ใครจำได้ลองพิมพ์มาว่ามีอะไรบ้างเนาะตอบให้ชื่นใจหน่อย <laughs> จะได้มีกำลังใจในการมาสอนต่อไป ส่วนคนทั่วไปที่จะบอกว่าแล้วถ้าทานมากกว่า 1-2 ฟองได้ไหมได้เฉลี่ยนะคนทั่วไปถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคอะไรนะไขมันคุณสามารถทานได้วันละ 2-4 ฟองอาจจะทานเช้า 2 เย็น 2 อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะกิน มื้อละ 1 ฟองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับใครที่มีไขมันในเลือดสูงแล้วกังวลจริงๆหมอเฟิร์นแนะนำแบบนี้คุณแยกกินแต่ไข่ขาวละกัน หรือจะกินแบบไข่ทั้งฟองก็ได้นะแต่จะให้เน้นว่าสัปดาห์หนึ่งไม่ควรกินไข่ทั้งฟองเกิน 3-4 ฟองนะอันนี้สำหรับคนที่เป็นโรคไขมันสูงอยู่แล้วนะก็แล้วแต่คนแต่ถ้าคนปกติก็ 1-2 ฟอง 2-4 ฟองปกติกินได้เลยไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นเนาะใครที่ได้รับประโยชน์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปแบ่งปันไปให้เพื่อนของคุณคนที่คุณรักฟังเยอะๆเนาะหมอเฟิร์นไม่ห่วงความรู้ในวันนี้คุณสามารถแชร์แบ่งปันออกไปได้เลยยิ่งคนไทยรู้ข้อมูลสุขภาพแบบนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งช่วยคนอื่นต่อไปได้เยอะๆแล้วคุณก็จะสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นหน้าเด็กลงเด็กลงแบบนี้ทุกวันอ่ะใครมีคำถามสามารถพิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะ ปิดไลฟ์แล้วถ้าตอบได้ก็จะตอบให้หรือใครที่มีคำถามสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะมาทำคลิปสั้นตอบหรือว่าอาจจะมาไลฟ์ตอบคำถามในครั้งถัดไปก็ได้เนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณที่มาฟังไลฟ์ในวันนี้จนจบไม่ว่าจะฟัง สดๆหรือจะฟังย้อนหลังก็ตามขอบคุณมากๆที่ support แล้วก็ฟังหมอเฟิร์นแล้วก็ได้ความรู้กลับไป วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณเหมือนเดิมเนาะ ถ้าไม่มีคำถามนะก็จะอวยพรละก็จะส่งคุณไปเข้านอนละ วันนี้ก็อวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงเด็กลงทุกวัน เราลืมบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของหมอเฟิร์นจริงๆก็ไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้เคล็ดลับการมีหน้าเด็กการมีสุขภาพที่ดีข้ออื่นๆหมอเฟิร์นตอนนี้คือแจกอีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นฟรีให้ฟรีเลย5เคล็ดลับซึ่งใน5เคล็ดลับเนี่ยมีประมาณ31หน้าใครที่ต้องการอ่านอีบุ๊กฟรี5เคล็ดลับให้พิมพ์คำว่า ให้ add ไลน์ให้ add ไลน์ add ไปเดี๋ยวหมอเฟิร์นทิ้งลิงก์ไลน์ add ไว้ให้ที่คอมเมนต์เนาะ add ไลน์ไปแล้วก็บอกว่า หนังสือฟรีเดี๋ยวมีทีมงานส่ง อีบุ๊กฟรีให้5เคล็ดลับแต่ถ้าใครอยากซื้อแบบอ่านแบบ ทุกเคล็ดลับเลยในนั้นมี21เคล็ดลับนะก็จะมีราคาพิเศษให้ตอนนี้1เล่มเนี่ยอยู่ประมาณ 1,990 บาทถ้าใครที่ซื้อเฉพาะเดือนสิงหาคมนะหมอเฟิร์นให้ราคาพิเศษ เท่ากับคนที่ซื้อช่วง pre-order เลย ก็คือ 5 คนแรกก็พอนะ จาก 1,990 บาท พิเศษ 990 บาท อันนี้คือได้หมดเลย 21 เคล็ดลับ แต่ถ้าใครอยากดูตัวอย่างหรืออยากได้แค่ 5 เคล็ดลับฟรีก็พิมพ์ว่าหนังสือฟรี เดี๋ยวมีทีมงานคนสวยส่งให้เนาะ วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ